แอฟ ทักษอรจัดทริปตามใจลูกสาวน้องปีใหม่ เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งที่สวยออร่าจับมากๆสำหรับสาวแอฟ ทักษอรที่มักจะออกมาอัปเดตความเคลื่อนไหวให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่ตลอด นอกจากนี้ทางด้านลูกสาวน้องปีใหม่ยังฉายแววความน่ารักเป็นที่รักของพี่ๆแฟนคลับเข้าไปทุกวัน ล่าสุดแม่แอฟได้พาลูกสาวไปท่องเที่ยวทริปตามใจลูกพาไปทะเล เที่ยวสวนสัตว์ ชมโชว์ปลาโลมา ขี่ม้าจนครบทุกอย่าง พร้อมลงแคปชั่นว่า และทานของอร่อยทริปแรกที่ไปกันเองตาม request ลูกสาว ขออยู่ด้วยกันแบบไม่มีพี่คนขับรถ และพี่เลี้ยงงานนี้เหนื่อยแต่สนุกได้มีทริปต่อไปแน่นอนค่ะ ซึ่งทริปนี้ก็ต้องบอกเลยว่าลูกสาวนั้น happy มากๆเลย ไม่ว่าจะทำกิจกรรมอะไรน้องปีใหม่ก็เต็มที่ทุกอย่าง งานนี้ทำเอาแม่แอฟนั้นก็ happy ไปเพราะลูกสาวด้วย นานๆที่น้องปีใหม่และคุณแม่จะได้ไปเที่ยวด้วยกันแบบนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งทริปที่เต็มไปด้วยความสนุก และความสุขของคุณแม่และลูกสาวจริงๆ และเมื่อแฟนคลับเห็นภาพความน่ารักอบอุ่นของทั้งคู่ ต่างก็เข้ามาคอมเมนต์กันเพียบว่า ดูคลิปแล้วอบอุ่นหัวใจจังค่ะ ดูแล้วยิ้มตาม รู้สึกอิ่มเอมตามไปด้วยค่ะ น่ารักสดใสทุกท่านเลย